สวัสดีครับ ตอนนี้ Ubisoft แจก Watch Dogs 2 ฟรี วิธีกดเข้าไปรับเข้าจากลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปก่อนนะ กด Register ใส่บัญชี Ubisoft อะที่เราเคยสมัครไว้แล้วนะ Login ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็กดดูวิธีสมัคร Ubisoft ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ Register here. Thank you for your turning to Ubisoft Forward. หลังจากที่ล็อกอินด้วยอีเมล ถ้าขึ้นว่า Register Confirm เนี่ย ก็คือรอรับได้เลย รอรับก็คือรอให้มันไปเข้าใน Uplay อ่ะ ชื่อเกม Watch Dogs 2 ขึ้นใน Uplay เมื่อไหร่ก็คือเข้าแล้ว ส่วนไอเทมอื่นๆ ที่เป็นเกมอื่น อย่างเป็นขวาน Assassin's Creed Valhalla เงี้ย ก็รอเกมเปิดตัวก่อน มันจะเข้าเกมอัตโนมัติ ถ้ามันไม่ขึ้นว่า Confirm อ่ะ ให้กด Refresh หน้าเว็บ 1 รอบ แล้วมันก็จะขึ้น Confirm เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย